มีหยังเอามาให้หมด
มีแต่โตกับหัวใจแล้วอยากได้
มีแต่โตกับหัวใจ
อยากได้ก็เอา
ฮะ ฮะ
มีแต่โตกับหัวใจแล้วอยากได้ก็เอา
โอ้ยสิเอาไปเฮ็ดหยังเด้นี่พี่น้องเอ้ย ยามดำนายังว่าเอาไปดำนาเนาะ
แม่น ยามนี้บ่เฮ็ดหยังข้าวก็เกี่ยวแล้วแหละ
ยามนี้ จะเอาไปเลี้ยงข้าวก็ตายแล้ว <laughs>
ค่ำๆกลางคืนก็ยังเข้ามาเมื่อเจ้าบ่ย้านบ่
อาจจะบ่ย้านแล้วเฮาไป
ย่านเจ้าหันย่านเฮา
คือเจ้าหันบ่ย้านข่อยบ่ข่อยถามเลย
เจ้าบ่ย้านเฮาบ่
บ่ข่อยบ่มีแนวย้านเลย
เฮาก็บ่มีหยังย้าน
เจ้าระวังเด้อพวกข่อยแฮ่งโสดจ้ะมันเจ้าเข้ามาค่ำคืนแม่น
มีแต่คนโสดบ่ อ๋อ
พวกเจ้าเพิ่นว่าคนมีครอบมีครัวนั่นแหละจังว่าพวกเจ้าบ่ย้านบ่
ระวังตัวเด้อเราอะ
ระวังเด้พวกเจ้า
เป็นครั้งแรกเลยที่เราเตือนนี่ เราเริ่มแล้วเบิ่งเราเริ่มแล้ว
บ่เป็นห่วง
ห่วง
อืม
ระวังตัวเด้อเราอะพี่น้องเอ้ย
ซอยนี้อันตรายห้ามเข้ามา
อันตรายชุมเจ้าเองนี่บ่
บ่ย้านชุมเจ้าอันตราย
อันนั้นแหละยังว่าชุมเจ้านี่บ่สิเฮ็ดชุมเฮาน่ะ
โอ้ยันยันหักห้ามใจตัวเองบ่ได้หั้นเด้ก็มัน <laughs> โดยโดย
อ่าสองพันบาท
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ
อันโดยอันโดยใจหลายๆโดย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 
อ่ะ ขอบใจขอบใจหลายๆเนาะเพิ่นอ่าเมื่อวานนี่เรา
โดย
คืนเงินบ่เตียงให้บ่ลี อ่ามื้อนี้บ่ลีมามอบเงินให้เราคืนเนาะ
โดย โดย
อ่าบ่แม่นเงินอันนั้นและเงินอันใหม่
โดย
อันนี้น่ะเพิ่นให้เจ้ามาใช้จ่ายเด้อเอ้ยเด้อ
โดย
อ่า อ๋อ เพิ่นมาตอมเอาหยังอันนี้ เป็นดอกไฟได้แม่ผึ้ง พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ อ่า พี่น้องเอ้ยโอ้ อ่าพี่น้องเอ้ยมา วันนี้มาบุกมามาบุกเฮือนเอื้อยจิตตอน ค่ำคืนพี่น้องเอ้ยพอดีหากมาแต่หาน้อง น้องน้ำผึ้ง อ่าก็เลยแวะมาหาเราตอนค่ำๆคืนๆค่ำๆคืนๆ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย ค่ำๆคืนๆนี่แหละสบายดีมีหยังเอามาให้หมด
มีแต่โตกับหัวใจแล้วอยากได้
มีแต่โตกับหัวใจ
อยากได้ก็เอา
ฮะ ฮะ
มีแต่โตกับหัวใจแล้วอยากได้ก็เอา
โอ้ยสิเอาไปเฮ็ดหยังเด้นี่พี่น้องเอ้ย ยามดำนายังว่าเอาไปดำนาเนาะ
แม่น ยามนี้บ่เฮ็ดหยังข้าวก็เกี่ยวแล้วแหละ
ยามนี้ จะเอาไปเลี้ยงข้าวก็ตายแล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ยอ่าโดยมันคือมีเผิ่งลายแท้นี่เอ้ย
โอ๊ย มันมานำดอกไฟนี่แหละ
อ๋อแสดงว่ามันมีห้างอยู่แถวนี้แหละเบิ่งนี่
แม่นมันหังมันใกล้
อื
ถ้ามันเฮ็ดข่อยหลายเทื่อแล้ว
มอืมอืม มันเฮ็ดเจ้าหลายเทื่อเลย
แม่น
เฮ็ดแนวใด
ตอดนี่แหละ
บ่ออกมามันสิ
เอ
บ่แม่นบ่เจ็บได้เจ็บอดเอา
อ โดยโดยพี่น้องเอ้ยอัน กินข้าวแลงแล้วบ่
กินแล้วตำมังหุง
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง อืม
ชื่อมังหุงมาแต่บ้านโพธิ์ชิมกับหมากกะถินมา
หันมากินนี่หันบ่
ตำ แม่นตอนไปเอาลักหัวเลย
เออนี่ โคกเรายังใหม่ๆอยู่พี่น้องเอ้ย สบายดีนะ
สบายดีไหมลูก
กินนี่ก็ขนมมาจะใช้ขนมนะ
เบา
ฮะ
ลืมเลยเบายังไม่บ่วุ้นเข้ามาเมื่อกี้นี่
แล้วบาบุญก็มาบ่
แม่น
อืมเพิ่นมากับไผน่ะ
คนเดียวแล้ว
คนเดียว
อ่ะ
บอกว่ามากับเจ้า
คือว่ามากับเจ้าเราอะ
เว้าไป
เรื่องค่อยพังพิษบ่
แล้วบอกว่ามากับบาลี่
อ้าว
คนละลี่ไปจัก เจ้าเบาลี่ช่างลุงเพิ่มน่ะบ่จักบ่
บ่ฮู้แหล้ว
เว้าไปแล้ว
คือสิคือสิแม่นพอตุ้ยหน่อยถามว่ามากับไผวะมากับเบาลี่ว่ะ
บาลี่ได้ยินชัดๆและอีแม่บอกว่ารถบาลี่ก็มี
อืม
ข้อยยังคิดว่าเจ้าโทรผิดเบอร์เด้เจ้าใช้แล้วโทรผิดเบอร์ลูกเอ้ยว่ะนอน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 ว่ะ
มัน กินนี่บ่ อืมบ่ผิดหรอกชื่อแม่มชื่อไว้อยู่ พี่น้องเอ๋ยเนาะ เออ นอนกันจักโมงจักยามแต่ละมื้อแต่ละคืนนั่นนี่
เมื่อกี้ข่าวแรกอัดประตูอยู่บ่นอนก็อยู่ในพุ่นแหละลูกลิ้นอยู่ในพุ่นแหละบ่ได้ออกมา
อื มมีหยังครบดากมันวะ มีหยังครบดากเจ้าน่ะเพิ่งได้นะบ่าวว่านี่ อ๋อเพิ่งหลายดีโลดได้พี่น้องเอ้ย
อืม แม่น
ผึ่งป่าผึ่งดง
อืม
บ่เคยเห็นไผ
หนาวบ่ล่ะบ่ได้หนาวปานใดนะ
โอ้ย
ตัวสั่นเฉยๆ
หนาวแล้ว
คือธรรมดาอยู่มื้อนี้ นะพี่น้องเนาะ อ่า มืดไปเลย แปดด้าน
แม่น มันมีดอกไฟดอกเดียวนี่
บึ อืม บ่มีหม้องอยู่หม้องเซาเออบ่แม่นบ่มีหม้อง
บ่มีหม้องนั่ง
เออก็แม่นอยู่บ่มีหม้องนั่ง
สะอาดอยู่ซะบ่
โอ้ยแล้วก็บ่นั่งนำเฮาแลลูกเอ้ย
อืม มีหยังมาชุมแซว มีส้มตำบ่เบิดแล้วส้มตำมานั่งกินคืออยู่
เบิดแล้ว จะกินบ่ได้หรอกมันเผ็ด
มีหยังมายอมายอ
พี่น้องเอ้ยมาขอกินนำได้นี่บ่ บ่ได้แม่นเอามาสู่กินได้
ค่ำๆกลางคืนก็ยังเข้ามาเมื่อเจ้าบ่ย้านบ่
อาจจะบ่ย้านแล้วเฮาไป
<laughs> ย้านเจ้าหันย้านเฮา
คือเจ้าหันบ่ย้านข้อยบ่ข้อยถามเลย
เจ้าบ่ย้านเฮาบ่
บ่ข้อยบ่มีแนวย้านเลย
เฮาก็บ่มีหยังย้าน
เจ้าระวังเด้อพวกข้อยแฮ่งโสดซ้ำเจ้าเข้ามาค่ำคืนแม่น
มีแต่คนโสดบ่
มีคนโสดดิ
อ๋อ
พวกเจ้าเพิ่นว่าคนมีครอบมีครัวนั่นแหละจังว่าพวกเจ้าบ่ย้านบ่
ระวังตัวเด้อเราอะ
ระวังเด้พวกเจ้า
เป็นครั้งแรกเลยที่เราเตือนนี่ เราเริ่มแล้วเบิ่งเราเริ่มแล้ว
บ่เป็นห่วง
ห่วง
อืม
ระวังตัวเด้อเราอะพี่น้องเอ้ย
ซอยนี้อันตรายห้ามเข้ามา
อันตรายชุมเจ้าเองนี่บ่
บ่ย้านชุมเจ้าอันตราย
อันนั้นแหละจังว่าชุมเจ้านี่บ่สิเฮ็ดชุมเฮาน่ะ
โอ้ย้านย้านหักห้ามใจตัวเองบ่ได้หั้นเด้ก็มัน <laughs> เห็นคนหล่อเนาะวันมากค่ำกลางคืนไว้
อ๋อ บ่ว่าเฮ้ย
ย่านแล้วว่ะ
พี่น้องเอ้ย
ย่านพวกเจ้าบ่ปลอดภัยหั่นดอกเป็นห่วง
อ่า
นี่คนยังไม่ซื้อมาอยากลอง
เออ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเห็นแล้วว่าแต่น้ำคลิปบาตูนมื้อนั่นแหละ อ่าเราเว้าอีกแล้วบัดนี้
โดย
เออเราเว้าปากหวานแปลกๆได้เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยทั้งเอจิตแล้ว อ่า
เขาว่าไปซั่นแหละ
เรียกว่า อยากได้พ่อให้น้องลิงลิงได้ไปจักดอกนี่บ่ ฮะ
โอ้ย
ปากหวานเนาะปากหวานไปทั่วได้บัดเนี่ย
ปากหวานได้ อ่า
ไปคำว่ากับปากหวานใส่บัดเนาะ
พี่น้องเอ้ย
โอ้ยก็พอได้หยอกหั้นแหละ
พอพอได้เป็นอาหารหูอาหารตาเราอะ
อาหารหูอาหารตา
ไม่ได้แต่ที่เขาจะแซ่บ
บ่ได้หยังก็ยืนใกล้ก็มีแฮงเพิ่นว่าหั้นเด
พูด
้
อ่าแฮงเว้าคักบาดนี่ พี่น้องเอ้ย อ่า
ตกได้ลูก
เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยแล้วบ่ได้แม่นลาวเด้เฮาพี่ อ่าพี่น้องเอ้ย
แต่เรามา
พอบอลี่กะมัน อ่าลายทางไปแล้วก็ออกมามาอยากค่ำแน่จักหน่อยมื้อนี้ อ่าไปหาน้องน้ำผึ้งนี่ก็เลยมารบกวนเราตอนค่ำ
บ่รบกวนเนาะข้อยนั่นอีต้นพระเจ้าหั้นแหละค่ำมืดแล้วผัดยังบ่ได้ฮอดเรือนหั้นนะก็มันน่ะ
พี่น้องเอ้ย อ่ามัน ก็แม่นความลาวอยู่ก็ไกลเติบอยู่ใดหากแต่มันบ่เป็นหยังเฮาเอ่อกลับค่ำสิคุมื้ออยู่แล้ว
แม่น
โดย
พี่น้องเอ้ย
ค่ำมืดผัดยังบ่ได้ฮอดเรือนก็คืออีต้นแหละ
ส่วนหลายก็ค่ำ มื้อนั้นก็บ่เตียงมาบุกเนาะ
แม่น
มาบุกซำนี้บ่เพิ่นมากะ
เด็กกว่านี้
เด้อกูนี่จักบ่
ดึกกว่านี้เกือบแปดโมงแล้วละมา
ปา
อันนี้ก็แปดโมง
แปดโมงเก้า
แม่นบ่
ยังยังอยู่หากะหากะเจ็ดโมงตอนนี้ณเวลานี้
โมง แปดโมงหาเก้าโมงบ่
บ่แปดโมงแล้ว
อ่าทุ่มครึ่ง
สูสีกัน
สูสีกัน
อืมแปดโมง
พี่น้องเอ้ย
พอข้อยออกมาแต่พู้นก็เจ็ดโมงครึ่งแล้ว
เออเออเออ
มา
เออ
นี่ เสียงเออ
ฝนตอดบ่
อย่าดื้อได้ลูก
เพิ่งลายเนาะ
แม่น
มันมีที่คู่มือบ่
มีคุมื้อมีมาเป็นทิศเลย
เอ
เพิ่งต่อย
แบบว่ามันต้องมีรังมันใกล้แถวนี้
อ
เพิ่งต่อย
เออ
ต่อยนานยัง
<coughs> เออ มีห้างมันแถวนี้แหละเบิ่งพี่น้อง
แม่น
เพิ่งต่อย
กะชั้น กะชั้นมันมันมันบ่นี่ดอก มันมันบ่มีดอกแท้มันมีห้างมันแหละเบิ่งเบิ่ง
แม่น ต้องมีรังมันแถวนี้
โอ้
ไม่เดือมันก็จะสั่งห้างอยู่นี่
กึทึก อื
บ่มันแบบมันใกล้ป่าแล้วมันมีผึ้งมันใกล้ดอกไฟเนาะมันบ่เคยเห็นหรือว่าแนวใดมัน
ม
เป็นหลักไฟ
มาเนาะ อืม
ไม่เห็นดอกไฟเด้
แม่นน่ะมันมาตอม
แม่มันมันมาจากมือ
โอ้ ตารถเฮาก็ยิบยับยิบยับยิบยับอยู่
โดย
<laughs> ยังอันนี้ยังบ่ได้อยู่เอ้ยก็ช่างถามเพิ่นแล้ว
แต่กันทั้งบ่บุญก็ว่าให้ข้อยมื้ออื่นข้อยสิถามเบิ่งช่างแถวนี้แต่ว่าเพิ่นบ่มีรถแต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิเอาเท่าใดแล้วมีแต่ข้อยสิใส่น้ำมันรถแหละสิไปส่งเพิ่นเอา
อืมเดี๋ยว เดี๋ยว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 
ทางนะมันมีรถ
แม่น
แม่นอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทางนั้นทางนั้นเด้ทางนั้นก็พอมียังบ่ทันไปใจเย็นๆก่อนเพราะเราต้องสั่งเฮทางซ้ายมาอีกเด้เฮซ้ายก็ยังบ่ได้สั่งมาอยู่
คือว่าบ่บุญเพิ่นว่าสิสั่งแล้วเพิ่นว่า
อ่าต้องให้บ่บุญบ่บุญแล้วสร้าง
โดย
ทาง ลุงน้องธงทางไอ้หลอดที่เพิ่นเฮ็ดนั่นก็เฮ็ดคักอยู่ พี่น้องเอ้ยเฮาก็กำชับเราให้เราเฮ็ด
โดย
งามๆให้นี่ถามช่างเอช่างรถแล้วแหละเราว่าเราเอา ล้านหนึง ฝังหัวซื่อๆได้ บ่ได้พร้อมครึ่งตะนางได้ เอาล้านหนึงเราอะถ้ารวมครึ่งนั่นน่ะเราเอาสองล้านเราอะ <laughs> เออ พี่น้องเอ้ยมันนี่ยังเงินเงิน สามพัน นี่ก็บ่ได้ไล่ประมาณล้าน ล้านเก้าไปปลาย บ่พอสองล้านครับ แต่พออยู่พออยู่ พออยู่
อย่าดื้อตัวหน่อยเพื่อนทำ
แต่ว่ามันขาดเฮขาดทรายเห็นแหล้ว อ่าเดี๋ยวสิไป
มานั่งนี่
เอ่อสิไปถามทางเขาไอ้หลอดไอ้นั่นเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นบ่แนวใดพี่น้องเอ้ยหายากแท้ได้สร้างก็ได้แต่ว่าเฮาใจเย็นนะใครอยู่
มา
อัน เฮาอยากรอเพิ่นแต่ว่าเฮาบัดพาอยากเฮ็ดบ่บุญเราก็พาอยากเจาะน้ำให้เจ้าหั้นนะความหมายว่า
แม่นบ่บุญเพิ่นก็อยากทางน้ำ
อยากทางน้ำ สิทางก่อนก็บ่ได้อีก ยันงัวควายเข้าไปโคมหั้นนะ พี่น้องเอ้ย เออแต่ว่าแต่ช่างทั้งไอ้ไอ้ไอ้รถนั่นเราอยากเอาถูกอยู่ เออก็สิถ่าเราก็ได้อยู่แต่มันเหิง ช้าบัดนี้ คนอื่นไปจากอยากแพงในจังน้อย อ่าก็แล้วแต่แล้วแต่ดอก
แล้วแต่เจ้า
ผู้ผู้ถูกผู้แพงหั้นนะ
พอข้อยให้เจ้าแล้ว สามพัน บ่พอเจ้าตื้มเหลือส่งคืนข้อยก็บอกเจ้าแล้วเดะ
นี่
เจ้าบริหารเอง
เข้า เข้าใจอยู่บ่เราเว้าน่ะ
เนี่ยจะ
ค่าช่างอะเราคืนข้อยแล้ววานอันบ่เตียงมามอบให้น่ะ แล้วว่าถ้ามันบ่พอให้ข้อยจกใช้ ถ้าเหลือแล้วเอามาคืนเรา เราเว้าหั่นนะ
เพิ่งต่อยเพิ่งต่อย ต่อยเพิ่งเพิ่งต่อยต่อยนานยัง
อ่าบ่แฟร์กับน้าบ่าวปานใดน้าบ่าวแบบนี้บ่
โอเคแล้วนั่นนะ
บ่แฟร์ปานใดให้หลายกว่านี้นี่ใครอยู่ดอก
เบิดกุฏิก็มีส่ำนั้นแหละหลวงพ่อ
หายเลยแน่น่ะตั้งสามใบ
ไปเทิร์นไปซัน
ฮะ
อืม
ตั้งสามใบนี่สิ
เงินสามใบ มาหามาอีกจักใบมายันบ่พอนี่
เอาใบหนึ่งมาดิ เอาใบหนึ่ง
เอามาอีกใบหนึ่งล่ะมา
ใบจะสีเขียวได้บัดนี้
มาอีกใบหนึ่งแล้วมันพอ
ไม่คุยหรอบ่
แม่น <laughs> มันสิบ่คือกันได้บัดนี้
พี่น้องเอ้ยอ๋อนอนอยู่ที่ใดมีแต่ผึ่งแต่เนี่ยตอดตบตบตบได้นี่เนาะ
เอาหมดเอาหมดไปกับไปแล้วเนาะ
บ่ได้มอดใด
บริหมดบ่
แบบว่านอนวัดดวงเลย
นอนวัดดวงเลย
แม่น
ม่งก็มีแล้ววะ
มีก็มันก็เข้าได้คือกัน
มันขาด
มีขายบ่
ขาดแล้วบ่สมุงนะ
ขาดแล้ว
คือบ่ซื้อใหม่แน่
บ่มีเงิน
นะ น้าบ่าวเอาเงินให้นี่ไปซื้อเด้อคันน้าบ่าวเอาเงินให้เด้อซื้อบ่ จ้านเอาไปซื้อแนวอื่นน่ะเบิ่งแล้ว
ซื้อขนมเบิ่ง
จุหนุ่ยมีแต่จะกินแต่ขนม
อืม
นุ่มแพ็คหนึ่งละมาชีเบิดแล้วนุ่มสองแพ็คนะ
กินลายไผกินลายก็หมู่สองคนเจ้านี่
ให้
เฮานี่คือตัวน้อยแท้สายคือนั่นใหญ่แท้ เออ เฮากินแต่ขนมเนาะเพิ่นว่าแต่คือบ่กินข้าว กินอยู่บ่ข้าวน่ะ
เขาเราก็กินหลายอิหยังเราก็กินหลายแต่ว่าเราบ่เห็นเราใหญ่จักเทื่อข้อยว่า
อื
สว่าเรานั่น
มบ่คนนานเฒ่านี่นะ
แม่นบ่
คนตัวน้อย งามนะนี่ผู้งาม
แต่เอื้อยหันนมกล่องหนึ่งหันบ่เบิดน้องนี่สามกล่องบ่พอ
อ่า อ่า
นมแพ็คหนึ่งมีสี่อันนี่เราเอาไปกินแล้วสามกล่องค่ะเอื้อยทันได้เบิดกล่องหนึ่งค่ะ
อื มเบิ่งไปเบิ่งมานี่แล้วใหญ่มันงามกว่าเอื้อยอีกบ่จักนี่บ่
กินบัดนี้ เอ้ย
เบาไป
หาแม่นบ่เอื้อยงามกว่าบ่
แม่นแหละ
งามคนละอย่าง
ส่ำกันบ่งามคนละแบบเนาะ อืม
ตัดเขียวกาดกาดอีกทางหนึ่ง
คนลึกเกิด เลี้ยงเกิดไปเลยคือเกิดไปกูเลย
อ่ะทางเจ้าไผงามกว่ากันจ้ะ งาม
งามมาเบิดแหละลูกแม่นงามคนละอย่าง
งามคนละแบบบ่ ไปถามเราแบบนี้เนาะบ่ไหวได้พี่น้องเอ้ย
คันงามกับแม่เพิ่นแหละงามก่อน
เออ เออมันก็แนวมัน
เรียนมาอีกเลย
พืชพันธุ์มันก็ต้องออกมาจากต้นแน่เนาะ
แม่น
อ่ามันก็ต้องได้แนวเม
บ่ได้รับได้คือข้อยได้นะคือพอแล้วเบิด
พี่น้องเอ้ย แม่นบ่
แม่น
บ่คืออยู่ผู้นี้ผู้นี้จะคืออยู่
บ่คือนะเขาว่า
มีส่วนคืออยู่ อืม
เลานี่แฮ่งคือพ่อตัวน้อยนี่
ผู้น้อยนี่บ่
แม่น
อากาศสูงจะได้
จักปีแล้วก่อนนาง
อือ
ฮะ
ห้าห้าปีน่ะ
ห้าปียังกันเต้นอยู่ติ
แม่นบ่ใหญ่จักเทื่อื
อ มผู้นี้ผู้นี้สิบปี
สิบปีปลายเลยสิฮอดสิบเอ็ดเลย
นี่
จ้า
ได้สิบเอ็ดปีเลยลิงๆ
ห่างกันคนละครึ่งเลยผู้นี้หาก็ได้ครึ่งหนึ่งห้าได้ผู้นี้สิบ
แม่น
ผู้นี้สิหุ่นสูงนี่ หุ่นสูงผู้นี้อยากอยาก
เตี้ย
อยากบ่เตี้ยแต่ว่าเราหุ่นน้อย
แบบสิน้อยๆกลมๆเฮ็ดอลอดๆเนาะจะว่าว่าข้อยคิด
เอ่อนานเท้าเอาจังว่าแหล้วผู้นานเท้า
แบบคือกันกับพ่อแล้วน้อยๆพ่อแล้วน่ะบ่จันยังใหญ่กว่า
อืมคือบ่ตูนนี่บ่พอแล้วนะ
เออส่ำบ่ตูนหั้นแหละ <laughs> น้อยๆมันนั่นแหละ
เอ อพอมื้อนั้นเรามาเห็น
แต่พอแน่เนาะ
เราเห็นเราจังแซวบ่ตูน
พอใส่ย่องประตูนเนาะ
เออ
โอ้ยก็ญ้องแน่แหละเนาะคนหล่อเนาะ
มีแต่ผู้งามๆเราอะ
อย่าดื้อเนาะ
ผู้อื่นก็เลาะหรือว่าผู้บ่ซ้ำประตูนบ่เนาะ
เรามักคนน้อยๆแบบนั้นได้เบิ่งนี่
ยันเรามาคนน้อย
<laughs>
ป๊า
เออ
มักเบิด
ผู้นี้ก็ห่วงแม่ได้ผู้นี้ก็บ่ได้ให้เอาได้เพิ่นว่าบ่เอาได้แม่ว่าซั่น
ห่วงให้ยังอะนะ
พี่น้องเอ้ย เออ
ไม่อยากให้เอา
บ่อยากบ่อยากให้เอาบ่ล่ะ อืมมันเป็นจั่งใดคือบ่อยากให้แม่เอา เพิ่นก็หาเงินมาเลี้ยงแม่เจ้าแต่ว่าเลี้ยงแม่กับเจ้าแต่ว่า
มันเถียงกัน
อ่าอ่าอ่า พี่น้องเอ้ย
นั่งลงนี่ลูก
เพิ่นเคยอยู่กับแม่เพิ่นเด้ส่วนหลายเด็กน้อยบ้านเราก็สิเป็นนั่นนี่แหละ
อืม
พ่อแม่พ่อตายจากแล้วบ่อยากให้แม่เอาไหม
พ่อ
เออ
เจ็บท้องเลย พาน้องไปลิง
ไปเข้าห้องน้ำบ่
บ่ได้ของน้ำแล้วแถวนี้แล้วเนี่ย
บ่ได้เสียมก็มีไปลูกไป
อันนั้นแหละจังว่า ก็ห้องน้ำหั่นแหละ
เอาเสียมไปลูก
ไม่ได้จริงปะ
เออ
ระวังเด้อ
โอเค
ลูกข้อยน่ะบ่ได้ย้านใด ย้านผีย้านแต่บ่ได้กินลูกข้อยน่ะ
เวลาเจ็บท้องเพิ่นก็ไปนำหมู่นี้โลดแหล้วบ่กลางคืนก็
ค่ะแม่ เด้ในบ่อนพู้นเราก็ไปขุดคุ้มอยู่แม่น
ขุดคุมเลย ไปนู่นพาน้องไปเบิ่งนู่นหั่นล่ะ ตอนน้าบ่าวอยู่นี่พอมีหยังก็สิช่วยได้
ต่อยยังไงหาไม่แกล้งวะ
ไปโลดลิงบ่มีผีดอก
บ่มีผีดอก
หักไม่แกล้งเฮ้ยก็แก๊กหรือวะสวัสดี
เออบ่มีผีดอกเราอะ
กูกูจะไปคนเดียวได้
อืม
ว่าไทยอีกวะ
อยากไปคนเดียวเพิ่นว่าร้ายเด้อนี่ผู้นี้นี่เบิ่งนี่ร้าย
ไปคนเดียวก็ได้แต่มันบ่ได้ย้าน
ช่วงสิร้ายอยู่นี่ใหญ่มานี่ เออบ่แพ้น้องซ้ำอันเอื้อยนี่เบิ่งนี่ เออ
แพ้แต่ยามเผลอ
แพ้แต่ยามเผลอ <laughs> เออเอ้าพี่น้องเอ้ย บ่ลีมามื้อนี้มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น มอบเงินให้
โดย
ให้มามอบเงินให้หั้นนะ อ่า มื้อนั้นมื้อวานนี้เนาะจะคืนเงินเฮา
โดย
พี่น้องเอ้ยเพิ่นอาจจะเห็นนำคลิปนั่นบ่หรือว่าแนวใดเพิ่นบัดนี้น่ะเพิ่นโอนมาให้บ่ลีให้มามอบให้น้องๆเพิ่นแหน่ว่าซั่น
อย่าดื้อลูกอย่าดื้อ
อ่าเนาะ เบิ่งเงินก่อน
เลยชื่ออะไรล่ะเห็นเงินรับเจียแล้วเฮ็ดจั่งใด
ฮะ ยังก่อนนาย
บ่เสียดอกลูกนำน้าบ่าวนะมันสิไปเสียได้จั่งใด
สมมุติว่าน้าบ่าวเห็นเงินเจ้าเสีย น้าบ่าวสิเฮ็ดแนวใดใช่บ่ น้าบ่าวนํเจ้าอีก นี่เด้นี่น้าบ่าวสิมอบให้นี่ เด้อ
อยู่ดีๆลูก
โอเคบ่
มันบ่มีเนาะ
อืม
สัญญาได้บ่สัญญาได้บ่ว่าถ้าน้าบ่าวมอบให้นี่ปันกันคนละใบได้บ่
ว่าหยัง
สองใบนี่
ไม่พัน
คนละใบได้บ่แบ่งกันได้บ่
บ่ได้
บ่าวไว้เติมน้ำมันรถนี่ฮะ
บ่ได้
อ่ายาแล้วซะบ่ให้แล้ว บ่ปันกัน ได้หรือบ่ได้
บ่ได้
<laughs> พี่น้องเอามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นให้มามอบเงินให้เจ้าเด้อเอ้ยเด้อ
โดยโดย
อ่า สองพัน บาท
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ
อันโดยอันโดยใจหลายๆโดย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 
อ่ะ ขอบใจขอบใจหลายๆเนาะเพิ่นอ่ามื้อวานนี่เรา
โดย
คืนเงินบ่เตียงให้บ่ลี อ่ามื้อนี้บ่ลีมามอบเงินให้เราคืนเนาะ
โดย โดย
อ่าบ่แม่นเงินอันนั้นและเงินอันใหม่
โดย
อันนี้น่ะเพิ่นให้เจ้ามาใช้จ่ายเด้อเอ้ยเด้อ
โดย
อ่าบริหารเอาแล้วแต่แนวมันจำเป็นนั่นแหละ
โดย
อย่าเฮ็ดของข้อย
โดย
พี่น้องเอ้ยโดยจำเป็นหยังซะเดี๋ยวนี้
โอ้บ่พื้นแนวจำเป็นมันมีหลาย
ข้าวยังอยู่บ่ข้าวยังจักโลเดี๋ยวนี้
หมด
พอดีหมดมื้อนี้พอดีหนึ่ง
แม่นบ่ สิเบิดหม้อเจาะพอดีแท้
เนี่ยก็ เด็กกระสอบเปล่า <laughs> ยังอยู่
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเออๆ
พอดี มันก็แพงอะซื้อก็บ่ได้ซื้อหลายเทื่อละซาวโลบ่ลีซื้อหลายผัดเบิดเงินไปซื้อนำมันซาวโลก็สามแสนแหละ
อื
ก็มันฮะ
มเออๆ
บัดนี้มาใส่หมากพริกปลาแดกแป้งนัวอีก
พี่น้องเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
หมดไปแล้วพันหนึ่งนะ
แม่น อ่าถ้าบ่ลีสองพันนี่ก็บ่แม่นว่าดอกเติมน้ำมันรถนี่ก็บ่เต็มครับ
แม่น
แม่
เกือบเต็มนะ
มันรวมหมดนี่มันเป็นเงินกีบในเดือนจากพัน
อ่าล้านปลาย ล้านกว่าอีหละล้านสอง
ล้านปลาย ล้านสอง
ล้านสองล้านสองล้านสามล้านสองปลายๆเอ้า อ่าเงินสองพันบาท พี่น้องเอ้ย จะไปโรงเรียนเจ้าก็ขอนำแม่เจ้าเด้อ
ฮ่าใครละหายวันนี้ฉันไปใส่เป็น
ให้ไปนี่ใช้บ่เป็นแม่ก็บ่ให้แล แม่ก็ไปแลกแหล้วเนาะ
ไปแลกเอาก่อนนะพันหนึ่งมันได้อยู่หกแสนปลายๆเนี่ยหกแสนห้าหกแสนสี่แสนห้านี่แหละ
โดย
นะพี่น้องเนาะ อ่ามาบ่ยาว <laughs> เอิงเดี๋ยวเดี๋ยวได้นี่บ่
เมื่อยแล้วเราก็
เหนื่อยเลยเนาะ
โดยโดยขอบใจหลายๆเด้อเดี๋ยวสิเลี้ยงกาแฟดอก ข้าจับกล้องให้
ได้ได้
บ่ยาวข้อยอยากกินเอ็มร้อยเจ้าข้อยอยากเลี้ยงกาแฟล่ะแล้วอุกใจอีกแล้ว
อันนี้ ก็ ก็ได้คือกันนั่นนั่นก็ได้ พี่น้องเอ้ย
ซ้ำให้เงินสร้างน่ะให้ไปซื้อ เอ็มร้อยเลยว่าสร้างบ่อยากซื้อสปอนเซอร์สร้างอุกใจกับหม้องมื้อนี้
เออ เออเออพี่น้องเอ้ย
อยู่ดีๆลูกจังได๋มันเปื้อนลูกค่ำมืดแล้ว
อื
ย้านงูนะ
ม มืดดีเลยพี่น้องเอ้ยรอบๆเฮือนเรานี่บ่เห็นหยังเลย ตื้อๆเลย
เห็นอยู่ก่อนเอาไหม
แม่น
เห็นกอหน่อไม้นี่บ่ล่ะ
อยากซื้อมาใส่อยู่ดอกไผ่อีกจักดอกหนึ่ง
这个这个是我吃的，
แต่บ่ก็ซื้อก็ซื้อแล้วมื้ออื่นก็
เสือปิดเชือปิดเชือปิดเชือ
吃的นะที่อยากได้นะ
ไปซื้อเอา
ไอ้พึ่งต่อยนะ
<laughs> ต่อยนานยัง
เพิ่งกระลายนี่ได้
แม่น
เพื่อนเรานี่ก็ได้
เขาย้านแต่มันตอดแต่เด็กน้อยย้านเขาอดบ่ได้ข้อยยังว่าใครื
อ มผีมาจับเลยนี่
มันจับเจ้าจะไปปัดมันไดมันตอดเจ้าใด
ตอดบ่
แม่นป้ามันจับโลดมันอยากจับ้
โอ เออเออ
อย่าเฮ็ดลิง เจ็บได้มันตอดนะ
เจ็บแล้วเพิ่งต่อยต่อยนานยัง
<laughs>
<laughs> ก็บอกว่าเพิ่งต่อยนี่
เพิ่งต่อย ต่อยนานแล้วบ่ฮะเพิ่งต่อยบ่
อืม
อ่าไปเล่น หน่อไม้ส้มบ่มีน่ากินแกงหน่อไม้ส้มนี่แหละกินบ่หน่อ
หน่อไม้
สิเบิด
ไม้ดอง
ส้มมาได้ใช้หน่อไม้ทง
แล้ว
ฮะ
หน่อไม้ทง
หน่อไม้ทง
หน่อไม้ <laughs> มันกะเดียวกันละว่าอีหล่ะหน่อไม้ดอง
บ่ได้
ส้มได้
อ่า
เอเคมังกรเลยนะ
แกงสิเบิดแล้วเด้
หากะตำบักหุ่งกินบ่
แม่น
อืมยังมันใหม่มันมาดอยู่พี่น้องเอ้ย
พอดีกินช่วงบ่บุญมาได้กินแล้วพอดี
อืมเจ้าหนึ่งหนึ่งข้าวอยู่ใช้เดี๋ยวนี้
เด้
อยู่พี่บ่
แม่น
ง่าย
โอ้ย้ายเตาไปพูด
แม่น
อ่า
ยามพ้นแล้วเอาเข้ามา
อ่าอ่า พี่น้องเอ้ย ยางรถเจ้าก็เปลี่ยนแล้วบ่
เปลี่ยนแล้วยังโดดข่อย
เปลี่ยนแล้วบ่อ้ายว่าสิไปเปลี่ยนมื้อน่ะแม่นบ่
ไปแล้วเด้เปลี่ยนกระต่ายแล้วยังแต่สายอันนี้สายใหม่
อื ม
ไปมื้อนั้นแล้วเปลี่ยนแล้วนี่ก็ได้ของใหม่แล้ว
อ่าอ่าอ่า ได้ของใหม่เลย
ที่จะบ่ได้เงินนะไปโลดเพราะว่ามัน
เออมันใช่
มันขี่บ่ม่วนมันบ่เป็นขี่เด้มันสะตอกสะเตอมัน
เออคันว่าได้เฮ็ดรั้วเฮ็ดคังเฮ็ดอันนั้นนี่ไปก็สิได้ขี่ไปพู้นเรื่อยอยู่เด้อบาดนี้
เพอเราเที่ยวดุบัดนี้นะสิได้เฮ็ด
สิได้เที่ยวอยู่ใดพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งนำกันนั่นแหล้วเป็นแนวใดแนวใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น โดย
อ่า
ยังแต่อันนี้แหละบัดได้อีกก่อนจั่งสิเปลี่ยนอีกอันนี้
โดยโดยพี่น้องเอ้ยอ้าวมีแต่ว่ามาให้เอื้อยขอบบุญขอบคุณเพิ่น
อืม โดยโดย
เอามาล่ะมา เอาเอาออกเอาออกตัวนี้นะเอา
ออกมาพี่ลูกมาอันถุงยาเพิ่นก่อนลูก
มัน จังหน่อยผิดมันสิผิดกฎ <laughs> ไวเด้ เออ อ่าเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทาง อ่าจังหวัดปราจีนบุรีคนเก่าคนเดิมที่เพิ่นเฮ็ดรั้วให้เจ้าหั่นแหละ
โดย
เด้อเพิ่นบ่ให้ออกชื่อออกเสียง
โดย
พี่น้องเอ้ยโดยเอ้าฝากขอบบุญขอบคุณเพิ่นแหน่เนาะ
โดยเอาว่าน้ำแม่เด้อลูกเด้ออ่ะ
อ่าเว้าตั้งใจตั้งใจล่ะ
ตั้งใจเด้อลูกเด้ออัน อืมขอบใจหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้ตุ้ยนุ้ยซื้อของกิน ให้มีสุขภาพแข็งแรงให้เจริญรุ่งเรืองเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นทานหมื่นให้ได้แสนทานแสนให้ได้ล้านเด้อทานมื้อเช้าให้ไหลเข้ามื้อแลงเด้อทั้งผู้มาส่งพร้อมให้มีสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองเด้ออ่ะสา
โดย
ธุ
สาธุเนาะพี่น้องเนาะ
โด ย โดย
อ่า <laughs>
มื้อนี้จักเราไปหยังกะวักกะแวกมันมึก
กำลังดื้อเด้ อ่าเด็กน้อยกำลังเล่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ทุกมื้อแล้วก็บ่ได้เป็นแบบนี้
โดย
มื้อนี้
เห็นบ่บุญมันเกี่ยวปานลิง
บ่
แม่นเกี่ยวแข้งเกี่ยวขาอยู่
เอ้ยเออๆเพิ่นก็ มอบให้เรื่อยอยู่พี่น้องตอนนั้นบอลลี่ก็มามอบให้สี่พันปลาย
โดย
แล้ววันนี้เพิ่นโอนมาอีกหก หกพันพันกว่าบอลลี่ซื้อละครัวให้ให้ลาว
โดย
อ่าบัดนี้เพิ่นก็โอนมาให้อีกเนาะ
โดย
อ่ามาให้น้องใช้จ่ายว่าซั่น พี่น้องเอ้ย
โดย
แม่คุณแจ
ประหยัดเอาหั้นแหละเนาะได้ล้านกว่ากีบ พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าอันอันอันนี้ไปโรงเรียนมื้อเท่าใดก่ออีหล่ะ
สี่สิบ
มื้อเช้านี่ห้าสิบ
ป๊าดโธ่เจ้าคือใช้หลายแท้
อุปกรณ์เรียน
ซื้อซอสีเนี่ยเด้ห้าสิบกะซอสีก็ซาวพัน
ชื่อคุมื้อได้นั่นล่ะ
บ่ได้ซื้อคู่มื้อดอก
บ่ มีแต่ซื้อมื้อเส็งมื้อที่ทำอิฐ มื้อนี้มัน มันเป็นวิชาหนัก
อืมผู้นี้เด้ผู้น้อยนี่เด้มื้อเท่าใดอันนี้
ซาวสี่พันแต่ว่าเราบ่ได้ให้เงินแล้วดอกซื้อของกินให้เรา
ยี่สิบสี่พัน
ขนมกับนม
ไม่ใช่
มื้ออื่นแม่ซื้อให้
อื ม
แต่เราพักโรงเรียนแล้ว
อ่าๆยี่สิบสี่พันกีบ
เนาะ
พันกีบมันไสข้อยซื้อมื้อเช้าก็ยังซาวพัน
เพราะว่า
ยี่สิบสี่พันกีบเหรอแม่นเหรอวะ
หกพัน
ถูกแล้วพอตุ้ยนุ้ยไปโรงเรียนซาวสี่พันพอมีของกินเด้นมกับขนมพอดีซาวสี่พัน
อื
ยอมๆเอา
ม อืมอืม
ให้เจ็บท้อง
แต่เจ็บท้อง
ไปเลยแม่พาน้องไปเข้าห้องน้ำน่ะ
เอาเสียมออกมาได้ไหมลูก
ไปรถไปรถไป
นี่แม่ว่าอยู่นี่ฮะ นี่
อ่า
เสียมก็เสื่อง
ห้องน้ำเพิ่นก็อยู่ในนี่แล้วแหละพี่น้องในป่านี่
ไปไว้ลูกไว้เอาเสียมมาพาน้องไป
ถือเสียมไป
คนน่ะ
เข้าไปหาการเขียดนะ ได้นำ
ตายมึงได้แหละ
อืม นี่นะอยู่ทางข้างนี่ลูกแม่เว้านะเอาเสียมค่ะ
เสียง
เออเออ เอาเสียมไป เข้าห้องน้ำมีไฟบ่บ่มีไฟบ่
คันบ่ไว้อยู่ในกะ บ่มี
เขาเจ็บท้องหมด
มาเบิ่งงูได้ไดงูเงี้ยวแขวกระปอม
คุมเฮาแต่เอาออกมานะแม่
<laughs> โดยโดย โอ้ยไปไปเบิ่งเด้อบ่บ่มีไฟโคมไฟหยังบ่นะ
คือว่ามี
กันเขียดน้อยบ่
อ่า โอ้
โอ้
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
เอานี่นะได้อยู่นี่นี่ชำนี่ได้อยู่นี่โอเคอยู่อ่ะ
อ่า
อือ
อ่า
ไปลูกไป
<laughs> โอเคเอาไปป้ากันเด้อบัดนี้เด้อเอ้ยเด้อ
โดยโดยโดยอ่ะขอบใจขอบใจสบายดีโดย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 
โดยขอบใจขอบใจ บ่ได้ซื้อหยังมาฝากพี่น้องเผาแล่นริ้วๆมาเลย
บ่เป็นหยังพอกินข้าวแล้ว
คำมืดตื่นตา
กินตำหุ่งแล้วกับต้มไข่เนี่ยแล้ว
<laughs> โดยโดย อ่าเอาไม้หรือไม้แหละ
อ้าวข้อยก็ลืมคือกัน
จะบ่ได้เล่นมาเอาอีกแล้วบัดนี้ <laughs> ป้าโธ่ผู้เบิ่งได้ล่ะเด้อตายพี่น้องลำบากลำบนอีหลีนี่
ไปลูกไปอย่าไปเยอะ
เออไปไปไป
อย่าไปอย่าไปหูไปลูกมึงจังจังมึงจังดินบ่แข็ง
เออ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อห้องน้ำน้องเพิ่นเด้นะพี่น้องเอ้ย
ไปถ่ายหมองเก่าคุณเด้อลูก
เออไปเยื้องใส่เพิ่นบาดนี้
ไปเยื่องใส่เขาจนไหนเขาก็หายเลย
<laughs> อ่า
จักเขาสิเขาจักเขาสิเห็นเขียดน้อยเพิ่นติ
<laughs>
บ่เรื่องใกล้หรอก
เออไปพี่น้องไอ้สำหรับคลิปนี้บริเองลาพี่และน้องไปก่อนเนาะขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นทางจังหวัดปราจีนบุรี อ่าที่ได้ฝากเงินมาให้ทางเอ้ยจิตเรากับน้องๆเพิ่นเนาะอ่าไว้ซื้ออยู่ซื้อกินไว้ใช้จ่ายในครอบครัวนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอาให้บุญค้ำบุญชูเด้อผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นแล้วก็ให้เป็นโฮมเป็นเงาให้ลูกให้หลานให้ผู้ทุกข์ผู้ยากต่อไปให้เจริญเจริญเฮงๆปังๆให้สุขภาพเข้มแข็งเด้อเนาะสาธุเอาสำหรับคลิปนี้อ่าบอลี่ลาพี่และน้องไปก่อนกับบรรยากาศค่ำคืน อ่า ค่ำคืนของวันที่สิบ หก อ่ามกรา เนาะเอาไปละเด้อพี่น้องบ๊ายบายเนาะโดย